สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความพิเศษของคุณเดชา นฤนาถมานำเสนอครับ ว่าด้วยเรื่องรุ่งอรุณแห่งการปฏิวัติ สองสี่เจ็ดห้า คำถามคือ ปรีดีพนมยงค์คือสุภาพบุรุษจริงหรือไม่ และความสามารถของคณะราษฎรในปัจจุบันมีอยู่จริงไหม ถ้าอ่านหนังสือประวัติที่มามากก็จะเข้าใจมาก แต่ถ้ามัวแต่ไปนั่งฟังอาจารย์จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์กับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบางคนมาก ก็จะมั่วมาก และนักศึกษามักจะถูกหลอกอย่างแนบเนียนมาก หลักแนวคิดและการบริหารของปรีดีพนมยงค์ จากสมุดปกเหลืองและบทสัมภาษณ์ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่เปิดปากยอมรับความคิดของตนว่าผิดถนัดนั้น แต่ไม่ใช่เป็นเพราะเกิดจากแนวคิดข้อโต้แย้งจากสมุดปกขาวของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดแต่อย่างใด แต่เป็นเพราะปรีดีพนมยงค์ มีทายาทที่ใช้แนวคิดระบบฟาสซิสต์ที่เขาเป็นผู้ริเริ่มขึ้นนำมาใช้ในแผ่นดินสยาม และเขาเห็นกับตาตัวเองแล้วว่า แนวคิดทั้งหมดของเขานั้น ถูกกลุ่มผู้นำเขมรแดงนำไปใช้ทั้งหมดจากแนวคิดของตัวเขาเอง เขมรแดงกำเนิดขึ้นและใช้ระบบฟาสซิสต์ที่เหมือนแนวคิดของปรีดีทุกอย่าง ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด และล่มสลายลงในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ระบอบนี้ทำให้ประชาชนเขมรตายไปทั้งประเทศถึงสามส่วน ตรงกับที่ปรีดีให้สัมภาษณ์กับสื่อต่างประเทศในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อเห็นเขมรสิ้นชาติลงและมองเห็นทุกภาพชัดเจนของหลักแนวคิดของตน ถึงได้ยอมออกมาปริปากว่า ตนคิดผิดพระเจ้าแผ่นดินในหลวงรัชกาลที่เจ็ดคิดถูก จริงๆแล้วประวัติศาสตร์ สองสี่เจ็ดห้า เมื่ออ่านทุกบททุกตอน ตั้งแต่ต้นจนจบแบบไม่มีอคติใดๆต่อในหลวงรัชกาลที่เจ็ด คนไทยทุกคนหรือสภาผู้แทนราษฎร ควรยกพระเกียรติของพระองค์ท่านให้เป็นมหาราชก็ไม่เกินความเป็นจริง แต่ในตอนนั้น ก็เป็นเพราะสยามประเทศมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่บนแผ่นดินสยามอยู่มาก และในการเบื้องหน้าสยามประเทศจะต้องมีเหตุให้เกิดอารยธรรมใหม่เกิดขึ้น จึงเป็นเหตุให้ในหลวงรัชกาลที่เจ็ด ทรงตัดสินใจสละราชสมบัติและเสด็จอยู่ต่างประเทศ และไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับกลุ่มคณะราษฎร ความหมายคือสมุดปกขาวและแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดในตอนนั้น ที่เตรียมแผนให้สยามประเทศมีระบอบประชาธิปไตยในแบบประเทศสหรัฐอเมริกา แต่คณะราษฎรส่วนใหญ่ต้องการให้สยามประเทศมีประชาธิปไตยแบบอังกฤษ แต่ปรีดีกับพญาพหลมีแนวคิดให้สยามประเทศมีประชาธิปไตยแบบรัสเซีย จะเห็นได้ว่า ในยุคที่จอมพลป.พิบูลสงคราม ขึ้นปกครองบ้านเมือง ก็ใช้ระบอบฟาสซิสต์มาใช้กับสยามประเทศมาตลอด ทั้งการให้ยกเลิกการเล่นดนตรีไทย การกินหมาก การแต่งตัว และเผด็จการรัฐสภา และครอบครองที่ดินของประชาชน ทำไมในหลวงรัชกาลที่เจ็ดถึงคิดเปลี่ยนแปลงระบอบประชาธิปไตยให้เหมือนสหรัฐอเมริกา เพราะทรงเห็นว่าเชื้อพระวงศ์และเจ้าขุนมูลนายก็ยังยึดติดอยู่กับอำนาจมาก การจะมีประชาธิปไตยแบบอังกฤษนั้น พระองค์ทรงมองการไกลว่าการแย่งชิงอำนาจกันทั้งจากเชื้อพระวงศ์เจ้าขุนมูลนายคงไม่พ้นที่จะบีบบังคับให้กษัตริย์ต้องเลือกข้าง และคนที่เดือดร้อนที่สุดก็คือพระสงฆ์นิกรของพระองค์ แต่เดชะบุญของแผ่นดินสยาม ไม่ว่ากลุ่มคณะราษฎรจะมีอำนาจทางการเมืองมากเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถบริหารบ้านเมืองได้ตามที่พวกตนปรารถนา เพราะไม่มีสติปัญญามากพอที่จะแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนได้ ในยุคสิ้นสุดสงครามโลกลง และเกิดวิกฤตเศรษฐกิจตกต่ำลงในทั่วโลก ปรีดีคือสายอำนาจที่แข็งมากของคณะราษฎร แต่ไม่มีสติปัญญามากพอที่จะแก้ไขปัญหาอันหนักอึ้งนี้ได้ ต่างกับสมเด็จพระเดชพระคุณท่านในหลวงรัชกาลที่เจ็ด ที่ทรงมองการไกลและเข้าใจสภาพของราษฎรในประเทศได้แบบกระจ่างแจ้ง หากเรานึกเปรียบเทียบระหว่างนายปรีดีกับนายสศิวลักษณ์ ก็อาจจะกล่าวได้ว่า พบภูมิปัญญาเสมอกัน คือเก่งแต่ปากพูดใส่ร้ายพระมหากษัตริย์ นิยมลัทธิคอมมิวนิสต์มีแต่จินตนาการขาดการวางแผน ภาคปฏิบัติอ่อนด้อย และมีมุมมองวิสัยทัศน์ที่คับแคบ เพราะหากอ่านประวัติศาสตร์และแนวคิดของในหลวงรัชกาลที่เจ็ดในตอนนั้น จากแนวคิดที่จะให้ผู้ใกล้ชิดไปทดลองร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญขึ้นมาใช้ในราชอาณาจักรไทยตามแนวคิดของพระองค์จะพบว่า ทรงมีพระประสงค์จะสละราชสมบัติและมอบประชาธิปไตยให้กับประชาชนปกครองกันเอง แต่ถูกทัดทานเอาไว้เสียก่อน เพราะคนในสยามประเทศในตอนนั้นยังไม่มีความพร้อมที่จะเข้าถึงระบบการปกครองใหม่ แม้แต่กลุ่มคณะราษฎรในตอนแรกก็มิอาจจะขึ้นบริหารบ้านเมืองตามลำพังได้ หากไม่มีพระมหากษัตริย์ คอยเป็นแบ็คอยู่เบื้องหลังให้ จะเห็นได้ว่าพอในหลวงรัชกาลที่เจ็ดทรงประกาศสละราชสมบัติ กลุ่มคณะราษฎรก็เข่นฆ่าหักหลังกันเอง มากกว่าที่จะคิดบริหารประเทศตามที่ได้ถวายสัตย์ไว้กับในหลวงรัชกาลที่เจ็ด และลองหลับตาดูว่าใช้เวลานานขนาดไหนที่สยามประเทศจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้เท่าทุกวันนี้ ในรัชสมัยที่ในหลวงรัชกาลที่แปดกับรัชกาลที่เก้า ที่ยังทรงพระเยาว์อยู่มากในต่างประเทศ ก่อนที่จะถูกกลุ่มคณะราษฎรจะกราบบังคมทูลให้สองพระองค์กลับคืนสู่ประเทศไทย และสุดท้ายก็กลายเป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่ทรงต้องทรงงานหนักถึงเจ็ดสิบปี สยามประเทศถึงเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาได้ตราบทุกวันนี้ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดในตอนนั้นก็คือ หากคณะราษฎรมีความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์และเชื่อมั่นในตัวของในหลวงรัชกาลที่เจ็ด และรอคอยการมอบรัฐธรรมนูญฉบับแรกให้กับประชาชนตามวัตถุประสงค์ของรัชกาลที่เจ็ด เชื่อว่าป่านนี้สยามประเทศคงไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่เป็นคู่บารมีให้กับพระสงฆ์นิกรในแผ่นดินไทยกันแล้ว คงเปลี่ยนการปกครองไปแบบสหรัฐอเมริกาอย่างแน่นอน บางทีเมื่อคิดแบบไม่มีอคติใดๆ จากเหตุการณ์ที่ผ่านพ้นไปของประวัติศาสตร์ สองสี่เจ็ดห้า อีกมุมหนึ่ง ก็ทำให้เรานึกถึงคุณงามความดีของนายปรีดีพนมยงค์ขึ้นมาได้ว่า หากไม่มีนายปรีดีในตอนนั้น สยามประเทศคงไม่มีสถาบันพระมหากษัตริย์ที่อยู่คู่บุญบารมีของพระสงฆ์นิกรมาถึงปัจจุบันนี้ได้ ประวัติศาสตร์ สองสี่เจ็ดห้า จึงเป็นการการันตีได้ว่า อาณาจักรรัตนโกสินทร์และสกุลวงศ์ของราชวงศ์จักรีนั้น ตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งถึงในหลวงรัชกาลที่สิบถึงในปัจจุบันนั้น ทรงมีพระปณิธานที่แน่วแน่และแกล้วกล้าว่า ทรงอุทิศตนทำงานปิดทองหลังพระ และเสียสละเพื่อราษฎรของพระองค์ทุกๆพระองค์จริงๆ ชี้ให้เห็นชัดเจนว่าทุกยุคทุกสมัยของราชวงศ์จักรีล้วนมีพระมหากษัตริย์ที่ทรงรักราษฎรจริงๆ ชี้ให้เห็นชัดเจนว่า หากครานั้นในหลวงรัชกาลที่เจ็ดทรงสละราชสมบัติและมอบรัฐธรรมนูญของพระองค์ให้กับราษฎรและทำได้สำเร็จ และคงถูกทัดทานจากพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ไม่เห็นด้วย จนทำให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นมามากมายในสมัยนั้น และคงมองว่า ในภายภาคหน้าของสยามประเทศนั้นจะขาดสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยไปไม่ได้ เพราะราษฎรและตัวแทนราษฎรจะขาดที่พึ่งทางจิตใจและเป็นขวัญกำลังใจคู่บ้านคู่เมืองให้ทรงสถิตอยู่คู่กับประชาชนตลอดไป เพื่อให้สยามประเทศรุ่งเรืองผาสุกตลอดไป ดังพระปณิธานของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชที่ทรงตั้งชื่อราชวงศ์จักรีขึ้นมาเปรียบเสมือนพระนารายณ์อวตารลงมาช่วยปกป้องดูแลราษฎรของพระองค์ให้มีแต่ความผาสุกไปนิจนิรันดร์ จากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาหลายทศวรรษจะเห็นได้ว่า ผู้ใดคิดร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และดึงฟ้าสูงให้ต่ำลงดิน ผู้คนและคนในตระกูลนั้นๆมักจะพบแต่ความวิบัติอยู่เสมอ โชคดีขนาดไหนที่พวกเรามีพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทรงวางตัวติดดินใกล้ชิดราษฎร ไม่มีใครถือพระองค์สักองค์ ทรงมีความคิดที่ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ทรงใช้ชีวิตทั่วไปเหมือนราษฎรและรักราษฎรของพระองค์ทุกวัน มีคำกล่าวหนึ่งที่ผมประทับใจอย่างมากของผู้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญสูงสุดท่านหนึ่งของประเทศ ที่ทำงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่สิบ ที่ท่านเล่าให้ฟังว่า ครั้งหนึ่งท่านถูกตำหนิอย่างแรงว่า งานดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่แค่นี้ยังทำกันไม่ได้ แล้วจะมีหน้าไปทำงานรับใช้ประชาชนให้มีประสิทธิภาพได้อย่างไร ท่านพูดแบบน่าเสียเลยแต่คนฟังอย่างผมเนี่ย หัวใจพองโตเลย เห็นได้ว่าพระองค์ทรงรักราษฎรของพระองค์มากจริงๆมักจะนึกถึงพระสกนิกรของพระองค์ท่านอยู่เสมอ เดชา นฤนาถ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ